ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อธีร์ สังวโรนะครับวัด หนองมะเกลือนะครับหรือว่าวัดบ้านหนองตาดตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นหนึ่งหรือว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อธีร์ ซึ่ง ด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อสุธีนะครับซึ่งเป็นชื่อจริงของหลวงปู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น วัดนะครับวัดมงคล สิริราช ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าวัดหนองมะเกลือนั่นเอง ซึ่งจะแตกต่างจาก เหรียญทองฝาบาทนะครับเหรียญฝาบาทหรือว่าเหรียญทองเหลืองนี่นะครับเป็นเหรียญ ซึ่งสร้างจากหลังเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนี่จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งอยู่ที่ด้านล่างยันนะครับผมนี่ ที่ขวามือนะครับเป็นเหรียญทองแดง ส่วนเหรียญที่เสริมนะครับเหรียญที่ไม่ใช่รุ่นแรกก็จะด้านหน้านี่คล้ายกันนะครับคล้ายคลึงกันแต่ว่าถ้าพลิกด้านหลังไปแล้วเนี่ยจะไม่มีคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อธีร์มีด้วยกันอยู่ บล็อกเดียวนะครับบล็อกเดียว นะครับปัจจุบันนี้ก็ เล่นหากัน อยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับผมอยู่ตามสภาพความสวย ซึ่งเหรียญที่ผมได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญ สภาพที่สวยนะครับผมยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนสัมผัสนะครับเพราะว่าเพิ่งออกจากถุงซีลมาเมื่อตะกี้เลยนะครับผม หลวงพ่อธีร์ ญาณสังวโรนะครับผมก็ เพิ่งฌาปนกิจศพท่านไปเมื่อ วันที่ 26 เดือน มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ <coughs> ก็ถือว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์อีกรุ่นหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือท่าน นะครับเพราะว่าท่าน ถือว่าอายุท่านเนี่ยก็ มากพอสมควรนะครับแล้วก็พรรษาการท่านก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ในเรื่องของ อาคมของพุทธาคมนี่ท่านก็ไม่ธรรมดานะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ให้ความเคารพ นะครับ ในวันเผาท่านนี่นะครับผมก็ได้ไปนะครับ ปรากฏว่ามีดวงอาทิตย์ทรงกฎนะครับผมดวงใหญ่เนี่ย ตอนกลางวันแสกๆเลยนะครับแต่ว่าดวงอาทิตย์เนี่ย ทรงกรด ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับในวัน พระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อสุธีร์ ญาณสังวโร นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อธีร์นะครับผมเป็นเหรียญ เนื้อทองแดง รมดำนะครับ ผิวก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนขอบข้างนะครับก็จะเป็นขอบตัดเต็มใบนะครับผมนี่ เมื่อเอียงไปก็จะเห็นขอบสตังนิดหนึ่งนะครับนี่ทางด้านขวามือ จะมีขอบเหมือนสตังนิดหนึ่งนะครับ ยันด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญของท่านนั้นก็มีไม่ค่อยวัตถุ มีไม่ค่อยกี่รุ่นนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย น้อยรุ่นนะครับผมเพราะว่าท่านมาสร้างในช่วง บั้นปลายชีวิตของท่านแล้วนะครับผมลักษณะจะ คล้ายๆกับหลวงปู่หมุนนะครับท่านจะมาสร้าง ตอนช่วงตอนปลายตอนท้ายชีวิตนะครับผม ก็ถือว่าเป็น พระเกจิคณาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ มีลูกศิษย์ลูกหา ให้ความ เคารพนับถือ นะครับผม ก็ปัจจุบันราคา วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุธีก็ ยังไม่แรงนะครับยัง หาเก็บสะสมได้นะครับยังเล่นกันอยู่หลักร้อยหลักพัน ถ้าเป็นเนื้อเงินก็อาจจะหลายๆพันจนไปถึงหมื่นนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้เหรียญ รุ่นแรกนะครับของท่านมาให้ชมนะครับเป็นเหรียญสวย นะครับผม จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะ น่าจะอยู่หลักพันเหรียญนะครับผม ก็ถือว่า เป็น พระเครื่อง ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกองค์หนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ